มาดูข้อ 120 กันข้อสุดท้ายแล้วของ cu-TEP test C นี้นะคะ ข้อนี้โจทย์ยาวแล้วก็อาจเป็นรูปแบบประโยคแบบพิเศษนิดนึง บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ เราก็มาดูกัน Were the loss of the scant annual rainfall of Cape Verde to become a long-term feature, it is doubtful whether even careful farming practices could have saved the way of life there. เขาบอกว่า เนี่ย การที่เป็นไปได้ไหมที่ว่าการขาดแคลน the loss of scant annual rainfall scant แปลว่าขาดแคลนนะคะ จะเป็นไปได้ไหมที่การขาดแคลนฝนรายประจำปี annual ประจำปี การขาดแคลนฝนประจำปีของแหลมเวอร์เดเนี่ย to become a long term feature จะเป็นปัญหาที่แบบเป็นระยะยาวเป็น long term. It is doubtful whether even careful farming practices could have saved the way of life there. มันก็เป็นที่สงสัย doubtful ก็คือเป็นที่น่าสงสัยว่า การทำฟาร์มแบบระมัดระวังเนี่ย จะช่วยรักษาวิถีชีวิตของที่นั่นได้หรือไม่ ก็คือมันขาดแคลนน้ำฝนมาก เขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นปัญหาที่สงสัยว่า การทำฟาร์มอย่างระมัดระวังอ่ะ จะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้วก็ช่วยรักษาวิถีชีวิตของที่นั่นได้หรือไม่ ข้อนี้นะคะอ่านไปจะหลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่า ข้อเนี่ยมันเป็นประโยค if clause ค่ะ หลายคนบอก อ้าวไหน if อะไม่เห็น if เลยสักตัว อันนี้นะคะเป็นโครงสร้างพิเศษค่ะ คือเป็นประโยค if clause ที่มีการละ if ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเฉลยก่อนเลยว่ามันผิดอย่างไร ข้อนี้นะคะเป็น if clause รูปแบบ conditioning ที่ 2 ก็คือ รูปแบบนี้ค่ะ เป็นการสมมุติสิ่ง เป็นการสมมุติเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันค่ะ เป็นการสมมุติเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันนะคะ โครงสร้างก็เป็น if verb to ตามด้วย would หรือ could verb 1 นั่นเองค่ะ ก็คือสมมุติในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน ก็คือ if verb to would หรือ could ตามด้วย verb 1 ข้อนี้ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูป if verb to ดังนั้นลองจะมาดูเห็นจะเป็น could have saved ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ค่ะ ต้องแก้เป็น could save เฉยๆค่ะ เพราะมันต้องเป็นรูปประโยค could verb 1 พอพี่อธิบายแบบนี้เนาะหลายคนอาจจะงงอยู่นะคะ พี่ก็จะเขียนประโยคเต็มของข้อนี้ก่อนเลย ประโยคข้อเนี่ยที่จริงมันก็คือ if the loss of the scant annual rainfall of Cape Verde were to become a long-term feature ตามด้วย is it doubtful whether ประมาณนี้นะคะ เราก็มาดูกัน ตรงประโยคที่พี่เขียนตรงนี้ มันก็คือประโยคนี้เองค่ะ เห็นไหมเอ่ย สีเขียวที่พี่เขียนตรงนี้ มันก็คือประโยคนี้เอง มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงนี้ค่ะ มันมี if และตัว verb มันก็คือ were to become ส่วน the loss of the scant annual rainfall of Cape Verde a long-term feature อันนี้พี่ก๊อปเพจชัดๆเลยนะคะ ตรงประโยคนี้ที่มันต่างก็คือ were กับ to become เห็นความแตกต่างมันไหมเอ่ย were to become อันนี้เป็น if แล้วก็เป็น were to become ตรงนี้แทน แบบนี้นะคะเป็นโครงสร้างพิเศษของ if clause รูปแบบที่ 2 คือ second conditioning นะคะ ก็คือเราสามารถละ if ได้ แล้วเอา verb ช่วยเนี่ย ไปวางไว้หน้าประธานแทน จากประโยคที่มี if แล้วตัว verb เนี่ยเป็น were to become เราก็ตัด if ทิ้งไป และก็เอา were เนี่ยย้ายไปแทนตรง if มันก็จะกลายเป็นประโยคที่น้องเห็นอยู่ในข้อ 120 ก็คือ Were the loss of the scant annual rainfall of Cape Verde to become a long-term feature เรามาดูประโยคก่อนหน้านะคะ ประโยคก่อนหน้านั้นมี if และ verb คือ were to become เราต้องการละ if เราก็ตัด if ทิ้ง แล้วเอา verb ช่วยเนี่ยไปไว้หน้าประธานแทนที่ if มันก็ตรงเนี้ย if หายไป verb ไปอยู่แทนที่ if ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ to become เราก็จะได้เป็นรูปประโยคนี้แทน แต่ส่วนข้างหลังนี้ยังคงเหมือนเดิมก็คือเป็นรูป would หรือ could verb 1 เหมือนเดิมนะคะ แต่จาก if verb two ก็จะละ if ละ if ไป ส่วนข้างหลังก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้ก็อยากให้รู้ไว้ว่าถึงแม้อาจจะไม่มี if มันก็เป็นประโยค if clause ได้ก็คือเป็น if clause โครงสร้างพิเศษที่ละ if นะคะ เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยถ้าเขาเขียน if ถ้าเขาใช้เป็นประโยคแบบเนี้ยน้องตอบได้ทันที เฮ้ย นี่มัน if if รูปแบบที่ 2 ก็ต้องเป็น if verb to would หรือ could ตามด้วย verb 1 น้องก็จะตอบข้อ 4 ได้ทันทีนะคะ เพราะงั้นข้อนี้ตรงเดียวที่เขาหลอกก็คือเขาใช้ประโยคที่ละ if นะคะ ก็อันนี้ก็ถือเป็นความรู้ใหม่นะคะ บางคนที่ไม่รู้ว่าประโยค if clause สามารถละ if ได้นะคะ ส่วนข้างหลังยังคงเหมือนเดิมเลย ยังต้องเป็น could ตามด้วย could หรือ would ตามด้วย verb 1นะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ 4 ค่ะ